งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาครับโอ้โหช็อกเลยนะครับช็อกจริงๆครับสำหรับข่าวนี้ของเควินเดอบรอยน์และแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสุดท้ายแล้วครับก็ Official สักทีครับเควินเดอบรอยน์ประกาศลาแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจบฤดูกาลนี้ครับเควินเดอบรอยน์ครับกองกลางแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าจะอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังหมดสัญญาค้าแข้งที่ถิ่นเอติฮัดสเตเดียมหลังจบฤดูกาลนี้ครับดาวเตะเบลเยียมวัย สามสิบสาม ปีครับย้ายมาจากโวล์ฟสบวร์กเมื่อปี สองพันสิบห้า ครับก่อนคว้าแชมป์ สิบหก รายการร่วมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นพรีเมียร์ลีกหกสมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งสมัยอันนี้ก็เป็นรายการหลักๆนะครับเดอะบอยทำไปหนึ่งร้อยหกประตูครับจากการลงสนาม สี่ร้อยสิบสาม นัดในทุกรายการกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ช่วง สองสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดครับรบกวนอยู่บ่อยครั้งครับทำให้เขาได้นั่งเป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่และในซีซั่นนี้นั้นก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียงแค่ สิบหก เกมเท่านั้นครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่ทำให้เควินเดอะบรอยน์นะประกาศอำลา แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเขาก็คงรู้แล้วล่ะครับว่าร่างกายของเขาตอนนี้มันไม่เหมาะกับพรีเมียร์ลีกอีกแล้วนะครับเดอะบอยเนี่ยได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่รักครับเมื่อเห็นสิ่งนี้คุณคงรู้แล้วว่าเรื่องนี้จะมุ่งหน้าไปทางไหนดังนั้นผมจะขอพูดตรงๆเลยละกันและบอกให้ทุกคนทราบว่านี่เป็นช่วงเดือนท้ายๆของผมในฐานะนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วและขอทิ้งท้ายด้วยคำขอบคุณล่วงหน้ากับทุกคนที่คอยสนับสนุนเขาในช่วงระยะเวลาที่เขาค้าแข้งอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตลอดมาครับคาดว่าทีมต่อไปของเควินเดอบรอยน์เนี่ยน่าจะเป็นอินเตอร์ไมอามี่นะครับในศึกเมเจอร์ซ็อกเกอร์ลีกที่สหรัฐอเมริกาครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูต่อไปครับแม่ก็อย่างที่บอกครับงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรครับ ทีมต่อไปของ เดอะบอย จะเป็นทีมไหนสามารถพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ